มาที่ภูเก็ตลูกนี้ติดโอ้โหติดบล็อกของจักรพันธ์มองอยู่แล้วครับลูกนี้นี่ กระโดดบล็อกไว้สุภชัย ชาญชัย แต่ต้องเล่นให้ ประทับใจนะครับถึงแม้ว่าตามหลังอยู่ตัวผู้เล่นน้อยกว่านะครับ วอเชตลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของ ราศีสไลสุภาพตัดบอลได้ มาที่ณัฐพล อานนท์ฮะอานนท์มองแล้วโอ้โหลูกนี้อานนท์ยิงไกลแล้วก็ข้ามคานออกไปไกลเลยครับ
是，这个我
ชาญชัย แทงทะลุให้ภูเก็ตครับลูกนี้แม่อ้อมหลังไปแต่ภูเก็ต ไม่ทันครับบรรหารมาเร็ว จักรพันธ์ ธนกฤตแม่พอบอลมาถึงที่ธนกฤตเกมนิ่งฮะ
안 녕。
ไม่รีบร้อนออกบอลไม่ลนด้วยครับ
안녕的学校。
ทิ้งยาวมาที่อานนท์ จะพยายามเล่น 1-2 กันแล้วลูกนี้ชิ่งไม่ได้ครับโดน เมืองตรังตัดไว้ได้จักริด โอ้โหจะไปก็ไปยากอะโดนลุม 2-3 อยู่ตรงนั้นครับ แล้วคืนย้อนหลังมา อยู่ที่บรรหาร
嗯，
ทิติพงศ์ โพทุมชา
正是。
มาที่ธนกฤต จะเล่นชิ่งจังหวะเดียวกันกับ แล้วก็ฟาวล์ครับ
嗯。
เล่นเกมกันต่อครับ ธนกฤต
ทีมสโมสร
มาที่ณัฐพล เบิ้ลยาวมาลูกนี้จะพลิกก็ไม่ผ่านผู้เล่นของ เมืองตรังยูไนเต็ดครับอภิสิทธิ์คืนหลัง อินทนา